วาสนา เธออยากเจอคนที่ดีเธอต้องไปบวช18 ปี ไปบวช18 ปี
บวชให้ครบ18 ปีก่อนนะ
พวกคนบาปแบบเธอไม่มีทางได้ของพรีเมียมแบบนี้หรอก เพราะเธอมันคนบาปเธอมันไม่เคยทำบุญไม่เคยสร้างกุศล แต่ฉันทำบุญมาฉันบวชมา18 ปี ฉันอยู่ในศีลฉันภาวนา นี่คืออานิสงส์
เจ้าให้หนูมา
พระเลยจัดสรรให้ฉันพอฉันอยู่ใกล้พระฉันอยู่กับพระมา18 ปีพระจัดสรรให้ แต่พวกเธอเป็นคนบาป พวกเธอไม่มีวันได้ของพรีเมียม ไม่ใช่ของก๊อปด้วย import นำเข้าจากเกาหลีแท้ 100% มินยง
ครับ
you ศัลยกรรมจมูกไหม you ศัลยกรรมไหม
ยังไม่เคยสัญญาครับ
ไม่ศัลยกรรมอะไรเลย
ไม่
ของแท้
<laughs>
original จมูกโด่งๆก็ original import จากเกาหลี 18 ปี พวกเธอต้องไปบวช ไปภาวนาอยู่ในศีลในธรรม18 ปีออกมา แล้วเธอจะเจอแบบนี้ <laughs> ขามินยงขาวมาก <laughs> ขาขาวมาก ไปบวช18 ปีไปลาพ่อลาแม่แล้วไปบวช18 ปี <laughs> เป็นผู้หญิงก็ไปบวชชี ไปอยู่เสถียรธรรมสถาน ถ้าเป็นผู้หญิงไปบวชชี ไปอยู่สำนักชีวัดสร้อยทองก็ได้ วัดสร้อยทองมีสำนักชีไปอยู่ที่นั่น18 ปี แล้วสึกออกมา <laughs> ต้องไปบวช สวดมนต์ภาวนา สวดมนต์ภาวนา
ขอกุ้งทอด
กุ้งกับไก่
กุ้งกับไก่
18 ปีแป๊บเดียว
ไก่จะแช่ กุ้งมันจานใหญ่ไหมอ่ะ
18 ปีแป๊บเดียว
อ๋องั้นเอามา
ฮะมีคนบอกว่า59 <laughs> มีคนบอกว่าตอนนี้59บวช18 ปีก็แก่ตายพอดีชาติหน้าอานิสงส์อาจจะไม่ส่งผลชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่แน่ชาติหน้าจะทำให้เธอดี
ไม่
นะ วันนี้อาตมาจะมีสาระอาตมาเท่ากับคนอื่น <laughs> ขออีกวันหนึ่งได้ไหม พรุ่งนี้จะมีสาระแล้วขออีกวันหนึ่งวันนี้วันสุดท้าย วันนี้มันยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่ วันนี้ วันสุดท้ายที่จะไม่มีสาระอะไรแบบนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็มาสาระกันเลยโอเคไหมพี่แป้ง
โอเคโอเค
เมธานนท์โอเคไหม พรุ่งนี้เราจะมาสาระเนาะธรรมะธรรมะ
ครับ
พรุ่งนี้เท่ากับ ก็คือพรุ่งนี้แหละ
เรื่อยๆก็คือพรุ่งนี้ก็ของพรุ่งนี้อีกไง
เออก็พรุ่งนี้ไง
เอาไหม
ไม่เอา กินเยอะ
ภาษาเกาหลี
ๆแต่
เอาแก้วเราไปเอาน้ำให้
ขอได้ไหมมินยงลูกสาวแม่อายุเท่ากันเดี๋ยวแห่ขันหมากไปแม่หยุด แม่หยุดเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นหนูบล็อกเฟซแม่นะแม่จะไม่ได้เม้นอีก แม่แอลได้ทุกอย่างแต่แม่ขอมินยงไม่ได้นะฮะ <laughs> แซวนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้มีอะไรกันเป็นพี่น้องกันนะเฉยๆ เมื่อวานมินยงถามผมว่า พี่เอกเป็นเกย์ใช่ไหม <laughs> เขาชอบผู้หญิง คอนเทนต์ทั้งหมดคือคอนเทนต์อยู่เนาะ
คุณ
มันเป็นคอนเทนต์
คุณแกนคืออะไรครับ
คอนเทนต์ก็คือบันเทิง เป็นบันเทิง
คล้ายๆการแสดงโชว์
การแสดง <laughs> เมื่อวานมินยงถามฉันว่า พี่เอกเป็นเกย์ใช่ไหม <laughs> เขา
มินยง มินยงเริ่มกลัวแล้วหนึ่ง
แล้ว พูดเสร็จมินยงก็บอกว่ากลัวมาก <laughs> กลัวก็แล้วแต่
เราก็จะเดินเราก็จะเดินหน้าต่อไป
ฉันไม่สน ใช่ฉันก็จะเดินหน้าต่อไป ฉันไม่ใส่เกียร์ถอยหลัง รถฉันไม่มีเกียร์ถอยหลัง ฉันจะเดินหน้า ดูหนังฉันก็จะนั่งซบ ฉันแกล้งหลับในโรงหนัง ฉันดูหนังแต่ฉันดูหนังที่ไม่ได้ดูเพราะฉันแกล้งหลับฉันจะได้เอาหัวซบเขาได้ มันเป็นมารยา <laughs> มินยงถามว่า พี่เอกชอบผู้ชายเหรอครับ <laughs> มินยงถามฉันว่า พี่เอกชอบผู้ชายเหรอครับ ฉันก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ชอบผู้ชายแต่ฉันชอบเธอ <laughs> เมื่อวานมินยงถามฉันว่าพี่เอกชอบผู้ชายเหรอครับ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่า ฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย I know I don't like ผู้ชาย I ไม่ like ได้ I ไม่ได้ชอบผู้ชาย ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายแต่ฉันชอบเธอ คนเดียว I don't like a man I don't like a man
ไม่ชอบผู้ชาย
but I like you
กลัวมาก
กลัวมินยงกลัวแล้ว I don't like a man you know I don't like a man but I like you
แต่ผมเป็นผู้ชาย
you ไม่ต้องพูด you ไม่ต้องพูด you know มินยงบอก <laughs> มินยงบอกว่าแต่ผมเป็นผู้ชายใช่ถ้าแต่เป็นผู้หญิงฉันก็คงไม่มานั่งกับเธอหรอกมินยง